เฮ้ย ช่วยกันช่วยกันเฮ้ย ไอ้ เดี๋ยวก่อนสิเบิดเราแบบปลั๊กไฟนะเขาเดียว
เอาจักเม็ด
เอาจังเม็ดนี่หยังก็บอกให้ไปเอาปลั๊กไฟให้แน่เจ้าหาว่าข่อยเป็นคนจังซี่ติหาว่าข่อยเล่นยางเสียโอ้บ่ได้เอาจักเม็ดเอาปลั๊กไฟ
อ้าว กูถามว่ามึงเอาจักเม็ด
เอา โอ้จังซี่เจ้าหาเลี้ยงข่อยตินี่ ข่อยบ่ได้ว่าเอาจักเม็ดจักเม็ดข่อยเอาปลั๊กไฟ บ่ฮู้จักติเดี๋ยวนี้เว้าหยังก็บ่รู้เรื่อง
เอ้า ก็อ้ายถามตัวนี่นะตัวเสียวจักเม็ดถามดีๆไหม
ซุมื้อนี้นี่หนักแล้วหนักแล้ว บ่รู้เรื่องว่าภาษาหยังแล้วเดี๋ยวนี้ ข่อยบอกว่าเอาปลั๊กไฟให้แน่ปลั๊กไฟให้แน่บ่ได้ว่าเอาจักเม็ด เจ้าหาว่าข่อยเป็นคนจังซั่นติเจ้าว่าข่อยสูบมาสูบยาจังซี่ติข่อยบ่แม่นจังซั่นอย่ามาหาว่าข่อยทั่วจะมาลามปามนะเจ้า
เอ้า บ่แม่นจังสันบ่แม่นจังซานกูถามมึงนี่มึงเสียวปลั๊กไฟยาวจักเม็ด5 เม็ด10 เม็ด20 เม็ดจังสี่นะเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
เอาติ ข่อยก็นึกว่าเจ้าถามเรื่องยาเนาะว่าสิเอาจักเม็ดเนี่ย คันสั้น ข่อยเอา4 เม็ดเด้อ
ฮะ10 เม็ดติ ได้ เดี๋ยวเราไปถามเขาให้เขากำลังมาหาเรา แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้พอไปพอไป เอาแบบตัวดีๆนะ ข่อยอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 
ว้า